โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ วันที่ 4 เดือน 3 ปี 2024 วันนี้บาบามีเป้าหมาย ให้ลูกอยู่อย่างซึมซับในพ่อและงานรับใช้ และกลายเป็นผู้รับใช้ที่สม่ำเสมอ ที่เป็นอิสระจากอุปสรรค เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญ และใช้พลังทั้งหมดเพื่องานรับใช้ จึงออกจากสถานการณ์ต่างๆ อย่างง่ายดาย การซึมซับอยู่กับพ่อและงานรับใช้ของท่านเสมอ คือการปกป้องสองชั้น ทำให้เป็นอิสระจากมายาและปัญหาใดๆ พอใกล้ถึงช่วงเวลาสุดท้าย ขณะที่เราเคลื่อนไปตามละคร ในสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ พูดน้อย พูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ แต่ด้วยพลังโยคะ ผู้คนกลับสัมผัสได้ว่า นี่คืองานที่สูงส่ง และพวกเขาจะเข้ามาเพื่อให้ความร่วมมือ ทำให้เรามีพลัง จริงจังกระตือรือร้น และก้าวหน้าต่อไปในงานรับใช้ที่แท้จริง จึงรับผลรางวัลทันทีของการกลับมาเต็มเปี่ยม มั่นคง เบาสบาย อยู่เหนือความปั่นป่วนใด สถานการณ์ทั้งหลายจึงเป็นเช่นเมฆที่เพียงแต่มาแล้วก็ไป เราจะมีสภาพที่มั่นคง อยู่เหนือความปั่นป่วนได้ เมื่อเราเข้าใจว่า เราคือนักเรียนของพระเจ้า เพียงสำนึกว่าเราคือนักเรียนของพระเจ้า สกุลรามินที่สูงส่ง ผู้ที่มีจุก มีความสุขเหนือประสาทสัมผัส อยู่ในสำนึกรู้เดียวกับพ่อ มีทัศนคติและสายตาเช่นเดียวกับครู กระทำกรรมตามคำแนะนำของสัตกูรู พลังของการตระหนักรู้เช่นนี้ ที่มีอย่างต่อเนื่อง หนามจึงถูกขจัดออกไป ปลุกเรียกสภาพดอกไม้ ทำให้พฤติกรรมได้รับการแก้ไข และกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่สูงส่ง เป็นประภาคารที่หมุนได้รอบด้าน ทำงานรับใช้อย่างไม่มีขีดจำกัด ส่องสว่างให้ผู้อื่นเห็นเป้าหมาย และเดินทางอย่างปลอดภัย เปิดเผยพ่อผู้เป็นราชาแห่งดอกไม้ ผู้เดียวที่ก่อตั้งสวรรค์ ด้วยตัวอย่างชีวิตของเราผู้ช่วยของท่าน ที่ราวกับอยู่ในสวรรค์ณปัจจุบัน ด้วยสภาวะสมดุลบริสุทธิ์เป็นกลางขณะเคลื่อนไป ใส่ใจแค่ปัจจุบัน จึงอิสระจากสิ่งดึงรั้งความผูกพันยึดมั่น ละวางจากโลกเก่า จบสิ้นสำนึกที่เป็นร่างอย่างสิ้นเชิง อยู่ในโลกของพระเจ้าขณะต้องดำเนินชีวิตในโลกเก่า จึงเชื่อมโยงสัมพันธ์กับพลังงานชีวิตพี่น้องครอบครัวของพระเจ้า และพลังงานของวัตถุธาตุเพื่องานรับใช้หล่อเลี้ยงโลกเก่าและสร้างโลกใหม่ จึงสอบผ่านข้อสอบสุดท้ายไม่ถูกแตะต้องด้วยสถานการณ์ปั่นป่วนใดในเวลาของการทำลายล้าง ชีวิตบรามินที่มีสำนึกรู้ถึงบทบาทของเวลาสุดท้าย จะอยู่ในงานรับใช้ในสภาพที่เต็มเปี่ยม เมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในเวลาสุดท้ายของการทำลายล้าง ที่ต้องมาโดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้า ผู้ที่มีเป้าหมายที่จะเป็นผู้ช่วย เครื่องมือที่ทรงพลังของพระเจ้า จึงเฝ้าแต่นำสภาพปราศจากร่าง นิ่ง ว่าง เงียบ มาใช้ในแต่ละขณะ ฝึกฝนที่จะใช้ความรู้สึกนำทาง ในสำนึกรู้ที่สูงส่งเดียวกันกับพ่อ หากต้องคิดก็เป็นความคิดที่ดี สร้างสรรค์ ทำให้มีพลังและมีความสุข จึงตั้งใจใช้ทุกข้อสอบของสถานการณ์ ที่ผ่านเข้ามาในละคร เป็นโอกาสเพื่อการสร้างสันสกาใหม่ เพื่อโลกใหม่และหล่อเลี้ยงโลกเก่า การตระหนักรู้เช่นนี้ ในขณะที่มีชีวิต จึงไม่ถูกหลอกลวงด้วยแรงดึงดูดที่ไม่บริสุทธิ์ใด เมื่อเรามีสำนึกว่าเราคือเครื่องมือของการเปลี่ยนแปลงโลก จึงใส่ใจในการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างต่อเนื่อง รอคอยเวลาด้วยความอดกลั้น รักและรู้ค่าต่อทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา เพื่อการพัฒนาตนเอง ทำให้ก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งแรงดึงดูดของสำนึกรู้ของการกระทำที่บริสุทธิ์ที่เป็นเช่นดอกไม้ ทำงานอย่างทรงพลัง จึงรับใช้ปลุกเรียกสภาพดอกไม้ของทุกคนได้ สภาวะของหนามจึงถูกขจัดทิ้งไป ดังนั้นถึงแม้จะใช้ไม่กี่คำพูด เพื่อให้คำแนะนำพ่อชีวาและพ่อบรามา แต่สัมผัสที่หัวใจ จึงดึงดูดทำให้ผู้คนสนใจเข้ามาใกล้และให้ความร่วมมือ นี่คือวิธีเปิดเผยพ่อ ด้วยพลังของท่าน โอม ชานติ